ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำสีผมนะครับ ก่อนที่เราจะ change color นะครับหรือการทำสีผมนะครับ เราควรจะต้องเอานายแบบ <coughs> เข้ามาดูลักษณะของผิวหนังนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือนะครับว่าเขาเป็นแผลฝีตุ่มพุพองอะไรไหมนะครับ การทำเคมีที่สามารถที่จะลงถึงโคนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือการ bleaching การฟอกนะครับ หรือการกัดสีตลอดจนถึงการย้อมนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ จากการทำงานนะครับก็คือการที่อ๊อดไปศึกษา เรียนรู้นะครับหรือที่ปารีสนะครับหรือที่ฝรั่งเศส หรือเป็น L'Oréal de Paris อ๊อดนำพานะครับเอาสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน ความหมายก็คือก่อนที่เราจะทำเขาเนี่ยสิ่งที่ง่ายหรือดีที่สุดเนี่ยควรจะต้องตรวจดูผิวหนังก่อน <coughs> หัวใจหลักนะครับสองนะครับก็คือการดูในลักษณะของเส้นผมว่าเขานะครับมีการนะครับย้อมสีดำมาไหมนะครับ ส่วนการที่สีเขาต้องการคือสีอะไรนะครับ ความหมายของอ๊อดบางทีเจอสีที่แฟชั่น อันนี้แน่นอนนะครับ เราต้องมีการเคลียร์หรือการฟอกนะครับ หรือการกัดสีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจละ <coughs> แต่เคสกรณีนี้นะครับ <coughs> หนังศีรษะของคุณน้องเขาแข็งแรงนะครับเขายังหนุ่มอยู่นะครับ ยังเป็น handsome man อยู่นะครับนะฮะสิ่งที่เราดูแล้วนะครับโอเคนะครับ ผิวหนังเขาใช้ได้ ส่วนสีที่เขาทำมานะครับเขามีการลักษณะของ dark หรือเป็นสีค่อนข้างที่จะเข้มในกึ่งของสีผมนะครับ สิ่งที่ง่ายหรือสิ่งที่ชอบนะครับเขาต้องการคือสีสว่างหรือเป็นกึ่งลักษณะของอมฟ้านะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลักเลยนะครับ การที่ผมดำมากๆแล้วเราเอาสีฟ้าไปป้ายเนี่ยสีไม่ติดแน่นอนนะครับ ควรจะต้องเคลียร์นะครับ หรือปรับให้อยู่ในลักษณะของสีสว่างเพียงพอนะครับ อันนี้ถึงต้อง <coughs> มีการไล่ระดับของสีนะครับ <coughs> ส่วนการทำงานอย่างที่เห็นนะครับ สีผมก็ออกมาเป็น dark หรือค่อนข้างที่จะเข้มมากนะครับ อันนี้เราก็ต้องใช้หลักการหรือการทำงาน ส่วนที่อ๊อดเกริ่นแล้วว่าผิวนะครับ หรือลักษณะของ <coughs> ศีรษะ อันนี้ควรจะต้องห่างกันมานิดหน่อยก่อนนะครับ ส่วนการที่เราจะจบงานแล้วเราค่อยๆขยี้ถึงโคนนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนการเคลียร์หรือการปรับหรือการฟอกหรือการกัดสีเนี่ยนะครับ หัวใจหลักนะครับก็คือควรอยู่ระดับของไฮนะครับไฮที่ใช้นะครับถ้าเป็นสีที่ฟอกนะครับหรือการกัดเนี่ยนะครับหลักเลยก็คือ 12 9 6 นะครับ แต่เราสามารถที่จะลดหลั่นกันได้ อย่างที่ลอนดอนนะครับหรือที่อังกฤษอ๊อดเคยไปอยู่แถวโซโหหรือออกฟอร์ดสตรีทหรือลิเบอร์ตี้นะครับหรือเซนต์ไมเคิลหรือไชน่าทาวน์นะครับเปิดร้านนะครับแต่ไม่ได้ร้านตัวเอง เราเป็นลูกจ้างเขานะครับ <coughs> เราเคยทำงานอยู่ที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษนะครับเขามีไฮนะครับถึง 25% นะครับ แต่ส่วนครูที่เขาสอนเขาบอกเลยนะครับว่าไฮเนี่ย ถ้าบ้านเราเนี่ยมีถึง 12 นะครับ หรือ 9 นะครับ หรือ 6 ตรงนี้เราสามารถที่จะมา mix นะครับ หรือมาผสมผสานการทำงานได้ ความหมายของอ๊อดก็คือถ้าผมเขาแข็งแรง เราใส่ 6 นะครับ หรือใส่ 9 นะครับ หรือใส่นะครับ 12 นะครับ แล้วเราก็มาผสมกันให้อยู่ระดับของ 10 ปลายๆ อันนี้ก็สามารถสำหรับผมที่แข็งแรงนะครับ จะทำให้เป็นไฮที่ค่อนข้างที่จะแรงหนึ่งนะครับ หลักการของการทำงานที่อ๊อดเกริ่นแล้วว่าเราเปิดร้านนะครับ ไม่ได้ร้านตัวเองนะครับ เราทำงานอยู่หลายปีอยู่ที่อังกฤษนะครับ หรือที่ลอนดอนนะครับ หรือแถวออกฟอร์ดสตรีท เราก็สามารถในแถวกรีนพาร์คนะครับ เราก็เอาความรู้นะครับ หรือแขนงในสายกึ่งของเคมี หรือที่เราไปศึกษาเรียนรู้อย่างที่เกริ่นแล้วว่าเราจบนะครับจาก L'Oréal de Paris นะครับ หรือตัวที่ฝรั่งเศส หรือเป็นตัว master เราก็เอาเทคนิคนะครับ หรือการทำงาน <coughs> หรือเอาแขนงนะครับของสายเสริมสวยตลอดจนถึงการกึ่งของเคมี มาเผยแพร่นะครับ มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT อ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่อ๊อดประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชาย หรือเป็นแชมป์ผมแนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ พณท่านนะครับ นายชวน หลีกภัย ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ว้าว ดีใจครับ ดีใจมากเลยนะครับ ว่าเราเป็นกึ่งของซาลอน หรือเป็นแนวของผมหญิงนะครับ เราได้ชนะเลิศหรืองานตัดผมชาย หรือเป็นแนว hair freestyle ในความคิดสร้างสรรค์ ส่วนที่เยอะนะครับ ก็คือการที่ได้ถ้วยจากนายกรัฐมนตรี หรือเป็นพณท่านนายชวน หลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ เพื่อนพ้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน มีการตอบรับนะครับ มีการชื่นชม อันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตาม <coughs> ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO by Academy กันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ทางช่อง Facebook นะครับ เขามีการแพนหรือแชร์ตลอดนะครับ หรือเป็น Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงานผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนงานเรียนรู้ในสายแขนงเคมีต่างๆ ดัดนะครับ ก็คือ Permanent ย้อมคือ Change Color Rebonding ก็คือการยืดในกึ่งของเส้นตรงนะครับ หรือเป็นกึ่งของ Hair Spa หรือเป็นแนวดิจิตอลก็คือดัดปลายนะครับ และยืดโคน ทุกรูปแบบอ๊อดมีการแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับ หรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube อ๊อดมีการแพนไปประมาณสัก 1,000 EP ความหมายก็คือพันตอนแล้วนะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้ไปเอาหลักการที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิง ผมชายนะครับ ชอบงานเกล้าผมงานแต่งหน้างานแฟชั่น งาน hair show ทุกรูปแบบที่อ๊อดแพนหรือแชร์เนี่ยเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านเข้าไปศึกษาเลยนะครับ หรือเข้าไปพัฒนาหรือเอาหลักการเรียนความรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้าไปแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง YouTube ครับเพื่อนน้องนะครับหรือชาว FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับแขนงที่ท่านชอบนะครับอาจจะชอบแต่งหน้า ท่านก็สามารถไปเรียนแต่งหน้าท่านชอบเกล้าผม ก็ไปเรียนเกล้าผมอาจจะผมหญิงผมชาย หรือเรียนทุกอย่างเลยก็ได้นะครับ ที่ท่านมีเวลาว่างอยู่ เอาช่วงที่ท่านมีเวลาว่างนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่มาแรง คือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง <coughs> เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามาคอนเทนต์นะครับหรือ present งานกันทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพ มีการทำงาน มีรูปลักษณ์หรือสายงานที่ท่านโดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามาคอนเทนต์หรือ present งานกันได้ทุกช่องเรียวนะครับ ตรงนี้นะครับถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ หรือมาให้การซึ่งกันและกันนะครับ ท่านอาจจะมีลักษณะของสายงานที่ท่านถนัดร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ทุกรูปแบบของสายงานที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถที่จะมาคอนเทนต์หรือ present งานกันได้ช่องเรียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับเทคนิคของการลง color หรือการ change color นะครับหรือการ bleaching นะครับหรือการฟอกหรือการเคลียร์หรือการปรับสภาพในลักษณะของสีผมนะครับว่าการทำงานในแบบของกึ่งของซาลอน หรือเป็นแนวแบบบ้านๆนะครับหรือเป็นแนวหลักการของครูที่สอนนะครับ บางทีต้องยอมนะครับนะครูที่เขาสอนที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้นะครับแบ่งเป็นช่อ แล้วก็ใช้นิ้วแตะแล้วก็ค่อยลูดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของการทำงานแต่ละชั้นนะครับเหมือนกับแบ่งบางมากเลย อันนี้จะทำให้สีหรืออะไรติดง่าย แล้วบางท่านที่ชอบง่ายหรือติดง่ายๆมากๆ ก็ต้องมีฟอยล์หรือมี wrap <coughs> หรือมีแผ่นรองรับนะครับ แบ่งให้บางนะครับ แล้วก็แตะแล้วก็ป้ายนะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับ สีจะออกมาได้กลืนและสวยมากสำหรับคนที่ <coughs> เขาเรียกว่ามีความชำนาญเนาะหรือมีงานเร่งด่วนนะครับนะส่วนแนวของผมชายนะครับ ท่านอาจจะเป็นกึ่งของนะครับ barber ก็ลองเอาเทคนิคของอ๊อดเนี่ยทำแบบบ้านๆง่ายๆนะครับก็แตะแล้วค่อยๆป้ายแล้วก็ค่อยหวีเอา อันนี้ก็คือหลักการแบบง่ายๆ แต่นะครับต้องยอมว่าเราอดีตเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยมา 50 กว่าปี เราก็เอาเทคนิคแบบง่ายๆ ที่เราเคยสอนนะครับมาแบ่งปัน ส่วนที่เราไปเรียนเนี่ยครับเขามีส่วนสัตว์ที่ละเอียดมาก แต่หัวหนึ่งก็ต้องใช้หลายชั่วโมงนะครับก็ค่อยแบ่ง แล้วก็ค่อยแผ่นรองนะครับ แล้วก็ค่อยต่อแตะทีละชั้นนะครับ บางทีหลุดง่ายก็ต้องมีคลิปนะครับ หรือมีปากเป็ดตัวเล็กนะครับหนีบไว้ อันนี้จะไม่ให้เขาหลุดนะครับ ส่วนที่การดูเราก็ค่อยปรับลักษณะของสีผมดูนะครับ ส่วนบางท่านที่ทำเสร็จแล้วบางทีบอกสียังไม่เพียงพอ อาจจะเปลี่ยนนะครับหรือการลดหลั่นออกมาเหลือ 3 หรือ 6% เพื่อขับลักษณะของสีผมให้ได้ตามที่กำหนดนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยิ่งติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO by Academy กันอยู่เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งาน color นะครับยังไม่จบนะครับ ระบบของขั้นตอนหรือการสีที่จะเคลียร์ออกมา มีหลายขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวออสก็ค่อย pan หรือแชร์ทีละชั้นนะครับนะจากผมที่เป็น dark หรือเข้ม เดี๋ยวก็จะเคลียร์ออกมาเป็นลักษณะของกึ่งน้ำตาลนะครับ แล้วเป็นกึ่งของ golden หรือเป็นกึ่งของสีทอง เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาลงเป็นสีนะครับ ครับสวัสดี
หลังจากที่เรามีการ change color นะครับหรือการทำสีพื้น นะครับพื้นผิวนะครับหรือสีพื้นผมน้องเข้ามาเนี้ย <coughs> เป็นลักษณะของ dark นะครับหรือเป็นกึ่งของน้ำตาลเข้มนะครับการที่เขาต้องการได้สีสว่างนะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการเคลียร์หรือการฟอกนะครับส่วนการที่จะทำงานนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือครูบาอาจารย์สอนนะครับก็คือการตรวจ ดูในสภาพของผิวนะครับความหมายก็คือผิวหนังในลักษณะของศีรษะ2นะครับก็ลักษณะของการดูแลในลักษณะของเส้นผม ความหมายของออสก็คือผิวหนังที่นะครับเราใช้เป็นหางหวีหรือหวีแหวกก่อนนะครับว่าเขาเป็นแผล ฝีหรือตุ่มพุพองไหมอันนี้แน่นอนนะครับถ้าเป็นก็ควรจะ stop นะครับหรือ cancel ไปก่อนหรือไปดูแลหรือรักษานะครับหรือบำรุงในลักษณะของนะครับผิวหนังก่อนส่วนนะครับเขาต้องการที่จะลงในกึ่งลักษณะของ color cream อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราควรจะต้องให้เขาปรับในสภาพหรือลักษณะของการบำรุงหรือลักษณะของเส้นผมส่วนนะครับสภาพของเส้นผมเขาอาจจะนะครับความหมายของผมก็คืออาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่แข็งแรงเราอาจจะใช้ตัว repair หรือปกป้องในสภาพของเส้นผมส่วน <coughs> บางท่านนะครับที่มีลักษณะของนะครับเส้นผมที่แข็งแรงเราก็สามารถที่จะลงตัวเคลียร์หรือปรับหรือ bleaching หรือตัวฟอกนะครับหรือตัวกัดสีได้เลยนะครับส่วนการทำงานอย่างที่ออสเกริ่นแล้วว่าเราใช้หลักแบบการทำงานในกึ่งของ school หรือโรงเรียนนะครับที่ออสเป็นครูสอนโรงเรียนเสริมสวยมาประมาณสัก50 กว่าปีแล้วเราก็เอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานในกึ่งลักษณะของ school หรือโรงเรียนนะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับส่วนหลายๆท่านที่เข้ามานะครับบางท่านที่ต้องการให้สีเนี่ยนะครับติดลักษณะของงานชัดนะครับหรือสว่างนะครับบางท่านก็บอกว่าต้องใช้9นะครับ12อะไรเงี้ยสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้เป็นตัวแผ่นรองนะครับหรือแบ่งให้บางนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยทำที่ชั้นนะครับอันนี้สีนะครับจากที่มีลักษณะของการฟอกหรือเคลียร์เนี่ยจะออกมาได้ชัดกว่านะครับส่วนบางท่านที่ทำออกมาลักษณะของการเป็นก้อนหรือหวีเป็นปึกๆที่ทำเนี่ยก็คือในกรณีที่เขาต้องการเป็นลักษณะกึ่งของทองหรือเป็นน้ำตาล อันนี้เป็นหลักการดีกว่านะครับ ส่วนต้องการที่จะลง color cream หรือทำสีที่มันออกชัดนะครับ หรือลักษณะของความเด่น อันนี้ก็ควรจะต้องแบ่งหรือการทำทีละชั้น จะให้ลักษณะของปลายลายชายแนวหรือสีออกมาได้โดดเด่นนะครับ หรือการทำงาน ส่วนอ๊อดทำจะเห็นนะครับ ปลายลายชายแนวออกมาได้สีออกมาได้สวยนะครับ อันนี้เป็นความต้องการนะครับ ครับ วันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิต ดิษภักดี หรือ KTO Bar Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอารูปแบบของงาน change color หรืองานทำสีนะครับ มาเผยแพร่ มาแชร์นะครับ สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่อง Reel สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จากงาน change color นะครับ เดี๋ยวเรามาล้างหรือการดูแลหรือบำรุง หรือการสครับหรือการปรับในลักษณะของเส้นผม ปลายลายชายแนวเขาจะได้ออกมาได้พลิ้วไหวนะครับ ความรู้หรือเทคนิคเนี่ยอ๊อดมีการแพนหรือแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดนะครับ <coughs> A กลมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อด สมจิตนะครับ หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนนะครับ ผมหญิงผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้าทุกรูปแบบของงานแขนงกึ่งของเสริมสวย ท่านก็สามารถเข้ามาเรียนรู้หรือศึกษาหรือพัฒนาได้ทางช่อง TikTok นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของ bridal makeup ก็คือแต่งหน้าเกล้าผม อาจจะเป็นงาน change color <coughs> หรืองานทำสีที่อ๊อดไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศส อ๊อดเอาหลักการหรือการทำงานในกึ่งของเทคนิคนะครับ หรือการทำงานในกึ่งโรงเรียนนะครับ หรือเป็นกึ่งของ school ที่ L'Oréal de Paris หรือที่ตัว master ที่ฝรั่งเศส เอามาเผยแพร่มาแชร์นะครับ ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook นะครับ อาจจะเป็นงานแข่งนะครับ หรืองานโชว์ ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในกึ่งของผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงของ hairpiece หรืองาน hair show ทุกรูปแบบของสายงานของเสริมสวยนะครับ เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อย่างที่เคยแล้วว่าแต่ละวันนะครับ เรามีข่าวสาร มีงาน มีรูปแบบนะครับ มีการทำงานในลักษณะของรูปแบบต่างๆ แต่ละท่านที่ชอบนะครับ ท่านชอบผมหญิงนะครับ ก็มาศึกษาเรียนรู้ ท่านชอบผมชายก็มาพัฒนาเอาหลักการ ส่วนต้องการที่จะรู้เรื่องในลักษณะของเคมี ดัดสียืดย้อม ทุกรูปแบบนะครับ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง Facebook Live หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับ อ๊อดมีการแพนไปประมาณสัก 1,000 EP ความหมายก็คือ 1,000 ตอนแล้วนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะ อาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ที่อ๊อดไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลีนะครับ อเมริกา หลักการหรือการทำงานในแขนงของเสริมสวย ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในกึ่งของสคูล หรืองานแข่งหรืองานโชว์ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับ <coughs> เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube ตรงนี้สามารถจะพัฒนาหรือเอาหลักการ ส่วนการที่เราเอาแขนงหรือเสริมสวย หรือลักษณะของผมหญิงผมชาย ที่อ๊อดแปลนไปประมาณสัก <coughs> 1,000 EP ก็คือ 1,000 ตอน ให้ไปเพื่อนนะครับ ให้น้องทุกๆ ท่านที่รักในสายแขนงของสายงานที่ท่านชอบ ไปลองศึกษานะครับ ไปลองพัฒนา หรือเอาหลักการที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube 1,000 ตอนนะครับ ตรงนี้ไปเลือกรายวิชาเรียนได้ ส่วนเข้าไปแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินนะครับ หรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับ <coughs> มาแรงนะครับ คือทางช่องเรียว ตรงนี้เขาโอเพ่นนะครับ หรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องนะครับ แขนงของสายวิชาชีพ เข้ามาคอนเทนต์นะครับ หรือพรีเซนต์งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับ หลายท่านมีกายภาพ มีการทำงาน มีความรู้ หรือมีเทคนิค หรือมีสายงานของท่านอยู่แล้ว ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่องเรียวนะครับ ผมเชื่อนะครับ หลายท่านมีกายภาพนะครับ มีการทำงาน มีความรู้ หรือแขนงของสายงานท่านอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับ การที่เราแบ่งปันหรือแชร์ หรือการที่ให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะมาแบ่งปันหรือแชร์